ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยสิบสามข่าวดี สีหน้าของไปชีเหอเคร่งขรึมขึ้นเรื่อยๆหากผู้ใดยังทำเรื่องหน้าไม่อายและกำเริบเสิบสารเช่นนี้อยู่ข้าจะรอดูว่าเมื่อพวกเจ้าถูกขับไล่ออกจากตระกูลไปแล้ว พวกเจ้าจะเอาหน้าที่ใดไปทำเรื่องหน้าไม่อายอีก กล่าวจบไปชีเหอลุกขึ้นยืนจากนั้นสะบัดแขนเสื้อเดินจากไปทันที ไปชิงผิงเดินตามหลังบิดาไปติดๆบรรดาทายาทตระกูลบรรพบุรุษไปส่วนหนึ่งที่ติดตามไปชิงผิงไปฝึกซ้อมที่ค่ายทหารต่างลุกตามหลังไปชิงผิงไปเช่นเดียวกัน บรรดาตระกูลบรรพบุรุษไปที่เหลืออยู่ในหอบรรพชนต่างมองหน้ากันไปมาทุกคนนึกถึงเรื่องที่อดีตประมุขไปส่งคนมาบอกให้พวกเขาใช้ความกตัญญูบีบบังคับประมุขไปตอนนี้ผู้ใดกล้าทำเช่นนั้นกัน ไปชีเหอกล้ากักบริเวณบิดาแท้ๆของตัวเองยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงพวกเขาเลยหากไปชีเหอต้องการขับไล่พวกเขาออกจากตระกูลจริงๆเขามีสิทธิ์ทำได้ในฐานะประมุขของตระกูล วันที่สิบหกเดือนหนึ่งสมัยรัชเสกเวียนปีที่สิบเจ็ดเกิดโรคระบาดขึ้นที่เมืองฉินไหวของแคว้นต้าจิ้นชาวบ้านพากันอพยพหนีออกจากเมืองส่วนใหญ่ต่างหนีไปยังเมืองซั่วหยาง วันที่ยี่สิบเดือนหนึ่งสมัยรัชศกเซวินเจียปีที่สิบเจ็ดแม่ทัพหลิวหง เกาอี้จวินจู่นำทัพบุกโจมตีเมืองเย่าหยางของต้าเหลียงอยู่นานทว่าโจมตีไม่แตกเสียที่กองทัพใหญ่ของต้าจิ้นหยุดชะงักอยู่ที่เมืองเย่าหยางในขณะเดียวกันต้าเยี่ยนบุกยึดเมืองในแคว้นเว่ยติดต่อกันสามเมืองกองทัพแห่งต้าเยี่ยนทรงพลังอย่างมาก วันที่ยี่สิบห้าเดือนหนึ่งสมัยรัชศกเซวินเจียปีที่สิบเจ็ดหนานหลงถือโอกาสตอนที่ต้าจิ้นกำลังทำสงครามอยู่กับต้าเหลียงบุกโจมตีเป่ยหลงเป่ยหลงขอความช่วยเหลือไปยังต้าเยี่ยนทว่าต้าเยี่ยนกำลังมุ่งทำสงครามทำลายล้างแคว้นเว่ยไม่อาจปลีกตัวมาช่าเวยเหลือเป่ยหลงได้เป่ยหลงจึงหันไปขอความช่วยเหลือจากต้าจิ้นและต้าเหลียงทว่าได้คำตอบเช่นเดียวกันสุดท้ายพวกเขาจึงได้แต่ขอความช่วยเหลือไปยังซีเหลียง วันที่ยี่สิบเก้าเดือนหนึ่งสมัยรัชศกเซวินเจียปีที่สิบเจ็ดซีเหลียงบุกโจมตีหนานหลง ไปชิงเหยียนได้รับข่าวนี้ในคืนของวันที่สิบสามเดือนสอง เมื่อคนที่ต่งซื่อสั่งให้นำของขวัญไปมอบให้ตระกูลต่งที่เติงโจรู้เรื่องที่ซีเหลียงบุกโจมตีหนานหลงจึงรีบขี่ม้ากลับมาสร้างหยางอย่างรวดเร็วโดยไม่หยุดพักผู้ดูแลไม่สะดวกให้เขาเข้าไปยังเรือนหลังโชคดีที่เขาสนิทกับหลูผิง หลูผิงจึงเป็นคนนำข่าวนี้ไปรายงานที่เรือนปัวอวิน หลูผิงรู้ว่าแม่ทัพหน้ากากผีแห่งหนานหลงคือไปชิงอวีดังนั้นเขาจึงร้อนใจมากกลัวว่าไปชิงอวีจะมีอันตรายจากทั้งสองทาง ไปชิงเหยียนสั่งให้ชุนเถาจุดไฟให้สว่างเพื่ออ่านจดหมายในมือเมื่ออ่านเสร็จจึงเผาทิ้งทันทีหญิงสาวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นสั่งให้ชุนเถาไปหยิบอุปกรณ์เขียนจดหมายมาพลางกล่าวขึ้นตามลุงผิงเข้ามาที ชุนเถารับคำเมื่อเตรียมอุปกรณ์เขียนจดหมายเสร็จ นางจึงเดินออกไปเชิญหลูผิงเข้ามาด้านในหลูผิงได้ยินเสียงนิ่งขรึมของไปชิงเหยียนดังมาจากฉากกั้นด้านในลุงผิงจงไปพบองค์รัชทายาทที่เมืองหลวงด้วยตัวเอง จากนั้นทูลองค์รัชทายาทว่าซีเหลียงยกทัพประชิดชายแดนหนานหลงทว่ายังไม่ได้บุกเข้าไปในหนานหลงดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการสอดแนมแคว้นต้าจิ้นบอกให้องค์รัชทายาททรงอย่าประมาทเด็ดขาดพระองค์สามารถส่งทหารค่ายผิงอันและกองทัพเติงโจวไปเตรียมป้องกันไว้ก่อน จากนั้นสั่งให้กองทัพไปที่รักษาชายแดนของซีเหลียงรอเพื่อรอคำสั่ง ขอเพียงมีคำสั่งจากองค์รัชทายาทถึงเวลานั้นหากเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆท่านน้าชายของนางที่อยู่เติงโจวจะมีอำนาจตัดสินใจเต็มที่ ขอรับ หลูผิงรับคำเตรียมหมุนตัวเดินไปด้านนอกทว่าถูกไปชิงเหยียนเรียกไว้เสียก่อน ลุงผิงโปรดรอก่อนไปชิงเหยียนที่นั่งอยู่ใต้แสงไฟวางพู่กันลงพับจดหมายสองฉบับให้เรียบร้อยจากนั้นส่งให้ชุนเถาลุงผิงจงส่งคนที่ไว้ใจได้นำจดหมายสองฉบับนี้ไปมอบให้ถึงมือท่านน้าชายและแม่ทัพเซินคุณหยางด้วย เนื้อหาในจดหมายทั้งสองฉบับมีเพียงยับยั้งไม่ให้ซีเหลียงบุกโจมตีหนานหลง คุณหนูใหญ่วางใจได้ข้าจะจัดการให้เรียบร้อยขอรับหลูผิงทำความเคารพจากนั้นเดินออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว หนานหลงเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณชายหลูผิงจึงไม่กล้ารอช้า เมื่อชุนเถาส่งหลูผิงจากไปเสร็จจึงเดินกลับเข้าไปเติมถ่านในเตาผิงจากนั้นแหวกม่านเข้าไปด้านในไปชิงเหยียนนั่งอยู่หน้าโต๊ะเล็กท่ามกลางแสงไฟชุนเถาเก็บอุปกรณ์เขียนจดหมายพลางกล่าวขึ้นคุณหนูใหญ่รีบพักผ่อนเถิดเจ้ากะ ไปชิงเหยียนถูกปลุกขึ้นมากลางดึกตอนนี้จึงไม่รู้สึกง่วงแล้วยามใดแล้ว ยามอินหนึ่งแล้วเจ้ากะชุนเถากอดกระดาษน้ำหมึกและพู่กันไว้แนบอกพลางขมวดคิ้วแน่นนับตั้งแต่ที่บาดแผลของคุณหนูใหญ่ของนางเริ่มดีขึ้นคุณหนูใหญ่จะตื่นขึ้นมาฝึกฝนร่างกายในยามเหมาสองทุกวัน ไม่หยุดพักแม้แต่วันเดียวแม้ชุนเถาจะรู้ดีว่าตอนนี้คือช่วงปลายของยามอินแล้วทว่านางสงสารที่คุณหนูใหญ่ถูกปลุกให้ตื่นจึงไม่ได้บอกออกไปคุณหนูใหญ่พักผ่อนต่ออีกสักนิดเถิดเจ้าค่ะ เมื่อถึงยามเหมาบ่าวจะปลุกคุณหนูใหญ่เองเจ้ากะ ช่างเถิดข้าไม่ง่วงแล้วหยิบถุงทรายมาให้ข้าทีข้าจะออกไปฝึกแล้วไปชิงเหยียนลุกขึ้นยืน ชุนเถาอึกอักทว่า นางทำได้เพียงไปหยิบถุงทรายมาให้ไปชิงเหยียนช่วยผูกถุงทรายไว้กับร่างของหญิงสาวจากนั้นอยู่เป็นเพื่อนหญิงสาวฝึกฝนร่างกายในห้องฝึกซ้อม บ่าวรับใช้ในเรือนปัวอวินล้วนเป็นบ่าวรับใช้ที่ซื่อสัตย์ที่ต่งซื่อหามาให้ข่าวของไปชิงเหยียนไม่มีทางแพร่งพรายออกไปอย่างเด็ดขาด ชาวบ้านเมืองซั่วหยางต่างเข้าใจว่าไปชิงเหยียนได้รับบาดเจ็บหนักจากการช่วยชีวิตองค์รัชทายาทตั้งแต่เข้าช่วงฤดูหนาวหญิงสาวเกือบไม่รอดถึงสองครั้ง เมื่อชุนเถาเห็นว่าร่างของไปชิงเหยียนชุ่มไปด้วยเหงื่อนางจึงค่อยๆแหวกม่านออกไปสั่งให้โรงครัวเล็กนำน้ำร้อนเข้ามาในห้องได้เลย เมื่อถงหมัวมัวทดสอบอุณหภูมิของน้ำเสร็จแล้วจึงเดินเข้ามาตามไปชิงเหยียนในห้องฝึกซ้อมไปชิงเหยียนวางหอกเงินในมือลง รับผ้าเช็ดหน้าจากชุนเถามาซับเหงื่อ ถงมัวมัวถือชาร้อนเข้าไปด้านในจากนั้นกล่าวยิ้มยิ้มคุณหนูใหญ่น้ำร้อนพร้อมแล้วเจ้ากะ ไปชิงเหยียนหายใจเหนื่อยหอบหยิบถ้วยน้ำชาจากถาดอาหารสี่เหลี่ยมสีดำที่ถงมัวมัวถืออยู่ขึ้นมาจิบ จากนั้นกล่าวขึ้นมัวมัววันนี้ไม่ต้องเผาไฟในหลุมใต้ดินและจุดไฟในเตาผิงแรงมากนัก อาการของข้าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้เริ่มรู้สึกร้อนขึ้นมาแล้วถงมัวมัวพยักหน้ายิ้มยิ้มคุณหนูใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้ากะข้าทราบแล้ว ข้าเห็นว่าคุณหนูใหญ่กำลังจะอาบน้ำจึงสั่งให้สาวใช้จุดไฟแรงหน่อยเท่านั้นเจ้ากะ ตอนนี้ไปชิงเหยียนทานยาลับที่เซียวหลงเหยียนหมั่นส่งมาให้และยาแก้หนาวที่ท่านหมอหงเก็บมาจากต้าเยี่ยนเป็นประจำอาการทนหนาวไม่ได้ของหญิงสาวจึงดีขึ้นมากแล้ว ประกอบกับช่วงนี้ไปชิงเหยียนฝึกฝนร่างกายทุกวันไม่มีหยุดพักสีหน้าของหญิงสาวจึงดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากถงหมัวมัวจะไม่ดีใจได้อย่างไรกัน เมื่อไปชิงเหยียนอาบน้ำเสร็จหญิงสาวนั่งพิจารณาแผนที่และพงศาวดารของของต้าเหลียงอย่างละเอียด จากนั้นขีดเขียนลงบนแผนที่ทำสัญลักษณ์ขนาดเล็กระบุสภาพอากาศของแต่ละเดือนไว้ในแผนที่ อีกทั้งระบุว่าเดือนใดอาจเกิดอัคคีภัยขึ้นได้บ้าง ชุนเถายืนเช็ดผมให้ไปชิงเหยียนอยู่ทางด้านหลัง นางกวาดสายตามองไปยังแผนที่จากนั้นเอ่ยถามคุณหนูใหญ่จะส่งแผนที่นี้ไปให้คุณหนูสี่หรือเจ้าคะ เสี่ยวซื่ออาจได้ใช้มันไปชิงเหยียนก้มหน้ามองแผนที่นิ่ง ก่อนที่ไปจินจื้อจะออกเดินทางไปชิงเหยียนมอบแผนที่และพงศาวดารของต้าเหลียงให้น้องสาวไปด้วยทว่าหากไปชิงเหยียนเดาไม่ผิดเด็กนั่นไม่มีทางเปิดอ่านแน่นอน ดังนั้นไปชิงเหยียนจึงต้องลำบากมากหน่อย อีกแค่วันเดียวแผนที่ฉบับนี้ก็จะสมบูรณ์แล้วไปชิงเหยียนวางพู่กันในมือลงมองแผนที่อย่างละเอียดอีกครั้งจากนั้นกล่าวกับชุนเถาให้ชุนจือไปตามลุงผิงมาที ข้าต้องให้เขาหาคนส่งแผนที่ฉบับนี้ไปให้เสี่ยวซื่อ เจ้ากะชุนเถารับคำยิ้มยิ้มแล้วเดินออกไปบอกให้ชุนจือไปตามหลูผิงมา ไปชิงเหยียนเพิ่งเก็บแผนที่เสร็จก็ได้ยินเสียงดีใจของถงมัวมัวดังมาจากด้านนอกคุณหนูใหญ่ข่าวดีเจ้ากะ ไปชิงเหยียนเงยหน้ามองไปนอกฉากกั้นไม้หนาน้ำมู่ฝังหยก นางเห็นถงมัวมัวถลกชายกระโปรงแหวกม่านเข้ามาด้านในจากนั้นเดินอ้อมฉากกั้นเข้ามาทำความเคารพไปชิงเหยียนข่าวดีเจ้ากะคุณหนูใหญ่ ท่านหมอหงคิดยารักษาโรคระบาดได้แล้วเจ้ากะตอนนี้เขากลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งกายอยู่เขาสั่งให้อินซวงมาเรียนให้คุณหนูใหญ่ทราบเจ้ากะ คือข่าวดีจริงๆด้วยใบหน้าของไปชิงเหยียนเต็มไปด้วยรอยยิ้มเช่นนี้แสดงว่าวิธีของท่านหมอหงใช้ได้ผลแล้วใช่หรือไม่คนป่วยที่ใช้ยาตัวนี้หายดีแล้วหรือไม่ หนึ่งยามอินเวลาระหว่าง ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ นาฬิกา สองยามเหมาเวลาระหว่าง ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยสิบสี่กลัวสถานการณ์เปลี่ยนแปลงถงมัวมัวตบมือเข้าหากันด้วยความดีใจจากนั้นกล่าวเสียงดังลั่นหายดีหมดแล้วเจ้ากะได้ยินเด็กอินซวงกล่าวว่าคนป่วยก่อนหน้านี้ที่กินยาจนหายดีแล้วกำลังช่วยดูแลคนป่วยคนอื่นๆอยู่เจ้าค่ะ ไปชิงเหยียนพยักหน้าเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆข้าได้ยินเด็กอินซวงกล่าวว่าตอนนี้ชาวบ้านที่อพยพมายังซั่วหยางต่างยกย่องว่าท่านหมอหงคือพระเจ้ากล่าวว่าจะสร้างป้ายบูชาให้ท่านหมอหงเจ้ากะถงหมัวมัวยิ้มจนเห็นรอยย่นบนใบหน้า สิ้นเสียงของถงหมัวมัวชุนเถาเดินถือจดหมายฉบับหนึ่งเข้ามาด้านในอย่างร้อนรน นางรีบยื่นจดหมายให้ไปชิงเหยียนทันทีโดยไม่มีเวลาทำความเคารพจากนั้นกล่าวขึ้นคุณหนูใหญ่จดหมายของคุณหนูรองเจ้าข้าองครักษ์กล่าวว่าคนนำจดหมายมาให้หล่นมาจากหลังม้าทันทีที่มาถึง เขากล่าวเพียงให้มอบจดหมายให้คุณหนูใหญ่ จากนั้นสลบไปทันทีเจ้ากะ ใจของไปชิงเหยียนกระตุกวูบนางประคองสติและแกะจดหมายอ่านทันที คลังสมบัติของแคว้นขาดแคลนอย่างหนักส่งผลกระทบต่อการสร้างหอบูชาเก้าชั้น รัชทายาทมีคำสั่งให้สังหารชาวบ้านที่ป่วยเป็นโรคระบาดทั้งหมดในเมืองหวาหยางและชินไหวอย่างลับๆไม่ให้เหลือแม้แต่ผู้เดียวจากนั้นเผาศพทิ้งให้สิ้นซาก ไปชิงเหยียนกัดฟันกรอดรู้สึกเดือดดาลขึ้นทันทีหญิงสาวขยำจดหมายในมืออย่างแรงจนนิ้วแทบทะลุเข้าไปในกระดาษ คลังสมบัติมีเงินไม่เพียงพอในการสร้างหอบูชาเก้าชั้นจึงตัดสินใจสังหารชาวบ้านเมืองหวาหยางและฉินไหวอย่างนั้นหรือ เป็นรัชทายาทและจักรพรรดิที่ดีเสียจริง ชาวบ้านของสองเมืองประสบภัยพิบัติต้องใช้เงินจำนวนมากในคลังสมบัติของแคว้นเพื่อช่วยเหลือเยียวทว่ารัชทายาทต้องการเร่งสร้างหอบูชาเก้าชั้นจึงตัดสินใจสังหารชาวบ้านทั้งหมดอย่างนั้นหรือ ในสายตาของรัชทายาทการสร้างหอบูชาเก้าชาวก้านของฮ่องเต้สำคัญกว่าชีวิตของชาวบ้านแคว้นต้าจิ้นอีกอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนหลับตาลงพยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเองประมวลผลในสมองอย่างรวดเร็ว ตอนที่ไปจินซิ่วได้รับข่าวและส่งคนมายังซั่วหยางคนของรัชทายาทคงอยู่ระหว่างทางไปหวาหยางและฉินไหวแล้ว ชุนเถาเจ้ารีบไปที่เรือนของท่านหมอหงบอกให้เขารีบเขียนสูตรยารักษาโรคระบาดออกมาให้ข้าสามชุด จากนั้นเจ้านำสูตรยาชุดหนึ่งไปรอข้าอยู่หน้าจวนไปโดยเร็วที่สุด เจ้ากะชุนเถาวิ่งออกจากห้องมุ่งหน้าไปยังเรือนของหมอหงในทันที ไปชิงเหยียนหันไปกล่าวกับถงหมัวมัวถงหมัวมัวรีบไปหาพ่อบ้านเหาะให้เขานำบ่าวสิบคนที่ไว้ใจได้มาพบข้าโดยเร็วที่สุด เจ้ากะถงหมัวมัวหมุนกายออกไปจากห้อง ภายในห้องเหลือเพียงไปชิงเหยียนคนเดียวหญิงสาวเผาจดหมายของไปจินซิ่วทิ้งด้วยแววตาหนักแน่นจากนั้นเรียกสาวใช้ที่เฝ้าประตูด้านนอกเข้ามาช่วยเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้ เมื่อเห็นว่าจดหมายถูกเผาจนเกือบหมดแล้วไปชิงเหยียนทิ้งจดหมายลงบนถาดล้างพู่กันจากนั้นเอื้อมมือปลดถุงทรายออกจากลำตัว เมื่อถงหมัวมัวกลับเข้ามาในห้อง นางเห็นสาวใช้กำลังคุกเข่าสวมรองเท้าหนังให้ไปชิงเหยียนอยู่ข้างเก้าอี้ไปชิงเหยียนเปลี่ยนเครื่องแต่งกายชุดใหม่เป็นชุดที่หนากว่าเดิมเรียบร้อยแล้วด้านข้างมีเสื้อคลุมขนจิ้งจอกของไปชิงเหยียนวางอยู่ หมัวมัวไปชิงเหยียนจัดแขนเสื้อของตัวเองพลางกล่าวกับถงหมัวมัวหมัวมัวช่วยกระจายข่าวเรื่องที่รัชทายาทจะสังหารชาวบ้านที่ติดโรคระบาดของเมืองหวาหยางและชินไหวออกไปที ให้ผู้คนรับรู้มากเท่าใดยิ่งดี เช่นนี้ไปชิงเหยียนจะได้มีข้ออ้างในการลากสังขารที่อ่อนแอของตัวเองไปพบรัชทายาทที่เมืองหลวงได้อย่างสมเหตุสมผลถงมัวมัวยังไม่ทันได้ถามว่าไปชิงเหียนเตรียมเปลี่ยนเครื่องแต่งกายไปที่ใดก็ถูกหญิงสาวใช้ให้ไปทำงานอื่นต่อแล้ว พ่อบ้านหอจัดการเรื่องทุกอย่างรวดเสมอไปชิงเหยียนแต่งหน้าและริมฝีปากของตัวเองให้ดูซีดกว่าปกติเมื่อหญิงสาวสวมเสื้อคลุมขนจิ้งจอกเดินออกมาจากเรือนปัวอวินก็พ่อบ้านหอพาองครักษ์ไปร่างกายกำยำแข็งแรงงอทั้งสิบคนมารออยู่ที่หน้าประตูเรือนปัวอวินก่อนแล้ว เมื่อพ่อบ้านเหาะเห็นไปชิงเหียนที่แซงแต่งหน้าให้ดูอ่อนแอและสวมเครื่องแต่งกายสำหรับออกไปด้านนอกเดินออกมาจึงรีบก้าวเข้าไปทำความเคารพคุณหนูใหญ่จะไปที่ใดขอรับ ไปชิงเหยียนยื่นแผนที่ในมือให้พ่อบ้านเหาพ่อบ้านเหาะให้คนส่งแผนที่ฉบับนี้ไปให้เสี่ยวซื่อด้วย ขอรับพ่อบ้านเหาะรับแผนที่มาจากนั้นขมวดคิ้วมองไปทางไปชิงเหยียนคุณหนูใหญ่กำลัง คลังสมบัติของแคว้นต้องการนำเงินไปให้ก่อสร้างหอบูชาเก้าชั้น สถานการณ์โรคระบาดในเมืองหวาหยางและฉินไหวทวีความรุนแรงมากขึ้น เงินในคลังสมบัติไม่เพียงพอต่อการเยียวยารัชทายาททรงมีรับสั่งให้สังหารผู้ป่วยติดเชื้อในเมืองหวาหยางและซั่วหยางอย่างลับๆทว่าชาวบ้านป่วยแทบทั้งเมืองการทำเช่นนี้ไม่ต่างอันใดกับการกวาดล้างทั้งเมืองท่านหมอหงคิดค้นยารักษาได้แล้วคนป่วยจำนวนมากเริ่มหายดี พวกเจ้าจงแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนำสูตรยาไปยังเมืองหวาหยางและฉินไหวให้เร็วที่สุดโดยห้ามหยุดพักต้องขัดขวางคำสั่งประหารของรัชทายาทให้ได้ ไปชิงเหยียนมองไปยังคนทั้งสิบพลางกล่าวออกมาทีละคำหากคนของรัชทายาทไม่ฟังคำของพวกเจ้า พวกเจ้าจงบอกพวกเขาว่าไปชิงเหยียนเป็นคนสั่งให้พวกเจ้านำสูตรยามา ข้ากำลังมุ่งหน้าไปทูลเรื่องนี้ให้รัชทายาททราบที่เมืองหลวงแล้ว หากพวกเขาไม่เชื่อสามารถส่งคนไปสอบถามรัชทายาทที่เมืองหลวงได้ สามารถอ้างกับพวกเขาได้ว่าองค์หญิงเจิ้นกังไปเหยียนเป็นคนห้ามไม่ให้พวกเขาสังหารชาวบ้านของเมืองหวาหยางและฉินไหว ข้าจะรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดเอง พ่อบ้านหอเบิกตาโพลงคุณหนูใหญ่ของพวกเขาจะเดินทางไปยังเมืองหลวงอย่างนั้นหรือ ขอรับ องครักษ์ไปทั้งสิบคนรับคำ พวกเจ้าทั้งสิบคนจงรีบไปขอสูตรยาจากท่านหมอหงอย่ามัวเสียเวลาเด็ดขาด ชีวิตของชาวบ้านเมืองหวายหยางและฉินไหวขึ้นอยู่กับความรวดเร็วของพวกเจ้า องครักษ์ทั้งสิบคนรีบทำความเคารพแล้วจากไปทันที คุณหนูใหญ่ข้าไปเมืองหลวงแทนคุณหนูดีหรือไม่ขอรับคุณหนูใหญ่ร่างกายอ่อนแออยู่ไม่ควรเดินทางไกลขอรับพ่อบ้านหอกกลัวว่าหากรัชทายาทเห็นร่างกายที่ฟื้นตัวของคุณหนูใหญ่สิ่งที่คุณหนูใหญ่ทำมาทั้งหมดจะสูญเปล่า พ่อบ้านหอไม่ต้องเป็นห่วงข้ารู้ขอบเขตดีไปชิงเหยียนลูบท้องของตัวเองข้านำยาที่ท่านหมอหงให้ไปด้วย หมอหงคิดค้นยาทีทำให้ชีพผดร่อนแอให้ไปชิงเหยียนพกติดตัวเพราะกลัวว่าไปชิงเหยียนจะถูกผู้อื่นตรวจชีพจร กล่าวจบไปชิงเหยียนเดินลงบันไดไปทันที พ่อบ้านหอเดินตามหลังไปชิงเหยียนไปอย่างเป็นห่วงพลางกล่าวขึ้นทว่าหากทานยานั่นมากเกินไปจะส่งผลเสียต่อร่างกายนะขอรับ คลังสมบัติของแคว้นมีเงินไม่พอ รัชทายาทต้องการสร้างหอบูชาเก้าชั้นเพื่อเอาใจฮ่องเต้กองทัพที่กำลังทำสงครามกับต้าเหลียงต้องการเงินและเสบียง หากข้าไม่ไปด้วยตัวเองผู้อื่นอาจโน้มน้าวรัชทายาทไม่สำเร็จข้ากลัวว่ารัชทายาทจะลดเสบียงของพวกทหารที่ทำสงครามอยู่ที่ต้าเหลียง ไปชิงเหยียนรู้จักนิสัยของรัชทายาทดี ในเมื่อเขาตั้งใจสร้างหอบูชาเก้าชั้นเพื่อเอาใจฮ่องเต้เช่นนั้นเขาก็ไม่มีทางหยุดการสร้างหอลงชั่วคราวเพื่อประหยัดเงินแน่นอน สีหน้าของไปชิงเหยียนเคร่งขรึมก้าวเท้าไปด้านหน้าไม่มีหยุดที่สำคัญรัชทายาททรงมีรับสั่งให้สังหารชาวบ้านทั้งสองเมืองอย่างลับๆหากคนของเราไปห้ามคนของรัชทายาทไม่ให้สังหารชาวบ้านได้ทัน ข้าต้องคิดคำไว้อธิบายกับรัชทายาทให้ดี อีกทั้งต้องยอมให้คนของรัชทายาทตรวจชีพจรของข้าด้วย เช่นนี้รัชทายาทจะได้วางพระทัยอย่างเต็มที่ ไปชิงเหยียนหันไปมองพ่อบ้านเหาะดังนั้นข้าจำเป็นต้องไปด้วยตัวเอง พ่อบ้านเหาะรู้ดีว่าไปชิงเหยียนเป็นคนรอบคอบ ข้าทราบดีขอรับข้าจะเตรียมการทุกอย่างให้คุณหนูใหญ่ขอรับหากคำนวณจากเวลาแล้วเมื่อคนของเราไปถึงสองเมืองนั่นคนของรัชทายาทต้องกลับไปสอบถามความเห็นจากรัชทายาทก่อนคุณหนูใหญ่นั่งรถม้าไปเมืองหลวงก็น่าจะทันขอรับพ่อบ้านหอกกล่าว เตรียมมาเถิดรถมาช้าเกิดไปข้ากลัวสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปชิงเหยียนกล่าวด้วยสีหน้านิ่งขรึม ฝากพ่อบ้านหอดูแลเรื่องในจวนด้วยข้าไม่มีเวลาไปบอกลาท่านแม่กลัวว่าท่านจะไม่อนุญาต พ่อบ้านหอช่วยเรียนให้ท่านแม่ทราบและช่วยแก้ต่างให้ข้าต่อหน้าท่านแม่ที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ